หนุ่มฮอตสารภาพมีคนคุยแล้วสุดแฮปปี้คุยเรื่องธรรมะด้วยกันได้ อีกหนึ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังมากฝีมือสำหรับคิวเทโอ็ปป้าเราจะเห็นผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆผ่านทางโซเชียลเราจะเห็นว่างานของเขาแน่นมากปังและฮอตสุดๆสำหรับเรื่องหัวใจหนุ่มคิวเทเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการชาใจแชร์ริ่ง อี พี แปด เมื่อถามถึงสถานะหัวใจตอนนี้หนุ่มคิวเทเผยว่าผมโกหกไม่ได้นะต้องพูดความจริงเท่านั้นข้อสี่นะครับห้ามโกหกในรายการแรกเลยนะที่พูดแบบนี้เพิ่งไม่นานก็มีคุยคุยนิดนึงตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมได้คุยเพราะว่าคุยเรื่องธรรมได้ส่วนหนึ่งนี่แหละก็คุยเรื่องนี้ได้สมมติว่าผมตื่นมาแล้วนั่งฟังธรรมอยู่ก็แปลกเนาะสำหรับบางคนแต่เป็นคนที่นั่งฟังด้วยได้เข้าใจพร้อมกันเลยมีความไม่ต้องมานั่งเครียดอะไร